สบายดีพี่น้องบริสุทธิ์สุคนนะสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาหาครอบครัวนางแดง ยามแรงๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยหมักม่วงบ่จับซ้ำเนาะนี่ บ่จับบ่จับ นี่มันจะออกดอกเลยนี่ มันจะเป็นหมากเลยนี่นะ นี่ เจ้า
เป็นใบแบบนี้บ่
บ่นี่มันกระจอหมากนี่กระจอดอก ป้าบ่เห็นแต่หึง สบายดีป้าลูก
สบายดี
สบายดีป่าลุง
ไปเที่ยวทางไหนมา ฮะ สบายดีไหม
สบายดี
บ่ไปเที่ยวใช่มา ม่วนบ่
หาว
บ่ม่วน บ่ม่วนอีกบ่ม่วนแล้วจะได้ไปเที่ยวฮอดปากเซผู้ ขอยยังบ่เห็นปากเซเลยเจ้าเห็นปากเซเลย บ่นางเต็ม รถถีบน้ำมนต์เลยใช่บ่ ข้อคือหักเลยฮะ
มันหัก
อ่า
ขี่ไปเลยมันหักไปมัน
เจ้าหน้าขี่เองนะ
เออขี่เมื่อเช้านี่
เออหักเมื่อเช้านี่
โอ้ย
ใคร <laughs> ขี่รถคอหัก มันเป็นเนี่ยเราคือหักไว้หักว่ารถเบียดประจัก
รถเวียดนั่นแหละ
เออมันเลยบดดี ใครอยู่ปากบ่ขาดขี้ดินคอมันหัก
ไปอย่างพี่มานั่งพี่
เอารถถีบแล้วคอหักแล้วหมุนแล้ว
ตัวที่ท่านใด
แม่เอ้ยจอดให้คอยเด้อ
เอารถถีบนางนี่แหละนี่
เป็นจอดไปก่อน
รถถีบนางซื้อมานั่น เพ่แล้วคอหัก
สบายดีปะ สบายดี
สบายดีป่าลุง
โดย
คอหักให้แม่ไปสอบให้มาฉันให้สอบได้
เออ ซื้อคันไหม บอกย่าเจ้า ซื้อของบดีให้ว่าสิ มันก็ฮักไว้แหละว่าสิ เนาะ
หมองคอมันเลยคอเขามันหักออกเลย
อืมอยู่ในใจ
อยู่ในห้องน้ำค่ะเด้
อืม ไปเฮ็ดหักซะ
ที่เมื่อเช้านี่มันหักเองมัน
นึ่งข้าวแรงแล้วบ่
ยัง
ได้ยังกินแรงมื้อนี้
ไปกินยัง
เอายังใส่ในถ้วยน่ะ
ก็
แกงยังอันไหน
บ่ได้ยัง
คือยังปอกมะขามอยู่
ผมคำขายเออยังมีอยู่บ่ ฮะ
บอกเมื่อเช้านี่
ยังมียังมีขายอยู่
ว่าได้ใส่
ถาม อยู่บ้าน
<coughs> ไพ่บะหุดสวนนะ
ว่ามาทางไหนน่ะ
เออ
ไปซื้อยาลูก
ยาให้ไพ่
นี่เด้
ไข่อีกเลย
มันเป็นใคร
อ้าว
มันบ่สบาย
บ่สบายอีกแล้ว คือบ่สบายดุแท้หมอนี่เฮ้ยยุงกัดบ่ละผากนะ แม่นบ่
ปากมันน้อยบ่บ่สบาย
นี่เด้นี่ นี่นี่นี่
มัน บ่ยังบ่ได้กัดมันเป็นเองแต่น้อย
เลี้ยงจ้ะ หรือว่าขี้เกียจนะบ่
แม่น
อืมไปขี้เกียจใส่ละผากอีก
น้อยๆเป็นขี้เกียจ
ไว้ก็เป็นเบิดหั้นแหล้วเนาะ ใหญ่มามันก็ใหญ่ตามแล้วแล้ว
อืม
โพนมอบสูบน้ำซอย
ลองมึงชวนครับ
เป็นหยังเอาแล้วก็กล้วยหั่นนะ มันสิติดอยู่บ่เนาะ
จ้ะ
จะบ่ติดอยู่ คำตาบ่สบายอีกแล้ว บ่สบายจากมือเลยนี่
หมด มื้อนี้แหละมันบ่ได้อยู่
อืมมานี่
เทื่อมันหัน มันค่อยอยู่นั่นมันลิ้นอันนี้มันบ่ได้ลิ้น
มันฮ้อนอยู่บ่หัวฮ้อนอยู่บ่
พูดตอนนอนจึงมันฮ้อน
อืม
กิสเลตนั่น ตอนอันนั้นล่ะมัน ตอนนอนหัน ตอนเหตุ <laughs>
โอ้หอดแหดหอดแหดแล้วนะมันหายใจยากนะบ่
เออ เออ
ขี้เสลด
กิสเลต
อ่าเด็กน้อยจนนั่นน่ะแรกให้ ได้ลูกบอล
ได้ไปหาเพจหาหมอ
บ่ได้อยู่น้ำแพะน้ำหมอ
ได้ลูกแบบธรรมศาสตร์ ได้แต่ยังก็แต่ต้นมะฮุ่ง ดีแต่บ่เสื่อนนางหุ่ง
ให้สิเคยหูเคยเห็นเนาะได้ลูกใต้ต้นมะฮุ่ง
อืม นี่เด้นี่
อืม
คนแหลกนี่ บ่ได้ได้ในเฮือนในซานได้อยู่ต้นมะฮุ่งพู้ เออน้ำมันน้ำกกบ่หดบัดนี้
บ่ น้ำนี่นองนี่แหละ
ยังบ่ได้บกบ่
ยัง
เอาไปคือผสมน้ำนี่จ้ะ
นี่นี่แหละเขาเข้าไปสูบอ่ะ มัน
เออเดี๋ยวสูบมาใส่นะบ่
โดยสูบมาใส่ใส่
เอออยู่เฮือนเขาเจ้าบ่มีน้ำบ่
บ่
อืม ขอน้ำไปหามาใส่ ใครแต่ว่าน้ำมันก็สุกสบายนี่สุกสบายอุ้ย
คือว่าเขาจะมีกอกนะว่า กอกปูกอกงา
นี่เลยมันมาออกน้ำค่ะ
น้ำเบิดแล้ว
ออกแต่มันมาลาย
เพราะนั้นแล้วมันอยากเบิดเลยตกแรงมาบ่พอใส่ได้เหรอเนาะ อะไรเห็ดหัวในยาแล้วบ่นี่นะ
ยังบ่ได้ยา
หรือว่าบ่ว่าง
ยังบ่วางไปหันไปนี่
อืมไปหันไปนี่
เมื่อวานนี้ก็ไปไปกินดอง
ดองไปนะ
นี่เด้อยู่บ้านนนทายนี่
บ้านไหนนะ
บ้านนนทายนี่เขากินดอง
อืม
พี่น้องกันบ่
บ่ไปซอย
อะไร
ไปเบิดผัวเบิดเมียบ่
พอเดียวพัวเลยอะ
ผู้เดียวผัวไป
เว้ากับกัน ผัวไปผู้เดียวผู้เดียวผัว
มื่นไปเลือกผู้แทนนำเขาอยู่บ่นี่ ไป
ผู้แทน
ไปบ่
ไปแล้วเมื่อกี้นี้
ฮะ ไปเลือกเลย
<laughs>
ว่าไปเลือกนำเขาอยู่บ่มื้ออื่นน่ะ
เลือกผู้แทนเด้เลือกมื้อนี้
บ่ อืม
เขาเลือกแต่มื้อนี้
เลือกอยู่ในไส
นี่เด้
นั่นนี่
เออ
ที่โรงเรียนนี่
เขาเลือก
คือเลือกไวแท้เนาะ
มื้ออื่นให้คนหลายแล้วไปแต่มื้อนี้
เออเลยว่าอ๋อเขาให้เลือกสองมื้อ เจะสิเลือกมื้อนี้ก็ได้เลือกมื้ออื่นก็ได้
มื้อนี้เขา
อืม
คันเฮาไปมื้อนี้คนบ่หลาย
ปิดแล้ว มันค่ำแล้วเขาปิดมื้อนี้
อืม แต่เจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ข่อยยังบ่ได้ไป
ไปแล้วนี่เร็วแล้ว
อืมเรียบร้อยแล้ว
นั่น เออล้ม
เลือกเบอร์ใดเจ้า มันกินหัวหมูเลยเออหัวหมูป่ะหญ้าหัวหมูมันเด้หมูมันหมักคือหยัง
พิลึกอีหลีมันดุดมันน่ะกวด
ป่วยนะเว้ย
กวด
คันมีหญ้าไปเลยนะโอ้ยบ่ได้ยัง มันดูดนะฮะ
อืม
อืมมันดูดกินหัวมันเด้หญ้าหัวหมูเขา เขาเอิ้นหญ้าหยังเกาะนางแดง
เหี่ยวหมู
เหี่ยวหมู
อืมเขาเอิ้นหยัง
หญ้าเหี่ยวหมู
มันกินหัวมันนะ หมูหมักคือหยังนี่หญ้านี่
สาวนัด แล้วย่างไปในบ่ข้างคุมพีนี่บ่
นี่ได้เฮือนเราแล้วนี่
ขึ้นแล้วเฮือนน่ะ
สังกะสีนี่
ขึ้นแล้ว
เออ เออเนาะบ่มีน้ำใช้ ชีวิตลำบากเนี่ยนะก็เด้
มาหาเอา
อืม
มีน้ำสางมันก็บอก
คนที่มาปลูกครับอันนี้ เออก็มีน้ำสร้างอยู่แม่นบ่
มีแต่มันเบิดเลย
อืมน้ำบ่กุ้ม
อืม
มันหมดพลอยบ่ มันมันมันหมด
บ่แม่นน้ำเบิดพลอยเหียน
พลอยเสีย
พอเหียน
อืม
โอ้
โอ้
อ่ะ ของยาเขาอยากอันนั้นใส่
พอแล้วว่าน้ำเบิด
เขาว่าสิทางเอง
ของเจ้าว่ามันออกบ่แห้ง
อืมเขาแบบใส่ของหญ้า เขาสิหาเงินทางเอง
โดย
ก็ดีแหละ มันยังสบายใจ
ใส่พร้อมใส่ก็มันบ่สะดวกอะ จะหาเงินทางเอง
ใส่ของอันนั้น ใส่ของเจ้าของบ่
โดย
นักเต็มออกมาแต่มือใดนี่
เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่
ค่อยมาเอา
อืม เจ้าน่ะมือเอา
โดย
โยคือได้มือเอาเองวะ
มาเอาแล้วมันมาออก
มันบ่ออกมา
เออพอไปเอานะบ่ออก
จน จนได้เมื่อตามเอาที่ทางเต็ม
คอยอยู่มามวนมาตามเอา
เออ อยู่บ่ม่วนโย
เป็นลูกปู่ลูกย่าแล้วบ่แม่นลูกมัน นางแดงบ่าวแดงแล้ว
ก็ไม่งั้นละ
เป็นลูกปู่ลูกย่า
สนามหมอก็เมื่อแล้วบ่
อืม แล้วก็เมื่ออีกแล้วนี่ เนาะ
ขนมแห้งหอยเป็นพวงเลยซ้ำ แล้วมาเนาะผ่านมือนี้แห้งขนมหลาย
นมลายกว่าเก่า
หลายกว่าเก่ามันเลยเต็มเลย นะฮะเรา ไปรอบนั้นยังว่าหอย โมเมนต์โชคทำทงนึงบ่
อืม
มันนี่เต็มบ่
เต็มไปเลย แล้วหอยเป็นพวงโว้ จะพ่อร้านจะบ่อยากออกมาแหละ
โอ้ยหมูนี่มันอยากเนาะ
แม่บ่นั่งเต็ม
มันอ่อนอยู่
แม่นบ่มาพี่มานั่งพี่ นั่งพี่
เออเฮ้ยมันอยาก ห้ามเด้อมาอยากมันกิน
แต่พ่อคนจังไรเขาคิดว่าเขาเตรียมไว้มืออื่นพอได้
มื้ออื่นก็ เข้าไป มื้อนี้ก็ คนบ่ได้หลายนั่นแหละเข้าไปก่อน
อืม
มื้ออื่นคนหลายโอ้เพื่อทาอีก
ได้สาใช่บ่
ทาเหรอ คนหลายหั่นเด้
วางไฟเลยเขาก็กาแล้วเขาก็ป่อนจะป่อนใส่รถบ่แม่นติ
บ่ได้เขาเอิ้นชื่อชื่อ
แม่นใช่บ่
อืม
เอาเอิ้นชื่อติ
เอิ้นชื่อ
ตามคิวบ่ คนมันหลายเด้
แต่ละคิวแต่ละคิว
คนมันหลายเนาะมันก็ต้องเป็นระเบียบนั่นน่ะเนาะ
คนมันหลาย
เอาแม่นติ
อืม
ข่อยก็ลืมเลย
อันนี้บ่ได้หลายแล้วมื้อนี้
เพราะว่าเลือกมื้อนี้เฮาก็เฮาจะเลือกก็มีแต่คันบ่ฮู้เนาะ
อืม
บ่ฮู้มื้ออื่นเฮาก็นั่งเข้าเข้าแงะนี่จะแฮงบ้านใหญ่
ไปแต่เช้าหั่น แล้วก่อน
บ่
ไปสายหั่นโอ้ยบ่ได้แล้วแล้วมีแต่ทา
รอคิว เขาให้ใช้สินเด้อเนาะ แม่นบ่
ชงก็ได้
แม่นใช่บ่
<laughs> อือ
เอาปีนี่นะว่าอันคอยไปเลือกเขาเขาให้ใส่สินนะ
จัก
ไม่เลือกในบ้านอะไรนักเรียนเขาใส่ถุงไปเลย เขาให้ไปเปลี่ยนให้มันเป็นระเบียบว่าไปเลือกนะต้องใส่ชิ้น ต้องกลับมาใส่ชิ้นอีกเลย
จะแลบางบ้านบางเมืองเนาะเป็นระเบียบกัน
เขาให้ใส่
อันนี้เขาใส่ส่งบ่
บ่
ก็อยากใส่ส่งก็ใส่
มาเลือกอยู่บ้านเดี๋ยวว่าไปถือศีลมาวะยุ เลือกตั้งผู้แทนประเทศลาวพี่น้องเลยวันที่สอง เลือกพร้อมกันเบิด ทั่วประเทศ แม่นบ่
แม่น <coughs>
ม่วนบ่นางเต็มไปเที่ยว ม่วนบ่ ฮะ
ได้ยังมาฝากแม่กับน้องนะไปเที่ยวนะ บ่เต็ม ได้ยังมาฝาก
อันนี้มีแต่กินขนมไอเมื่อคืนนี้
ได้ยังมาฝาก
กินขนมหลาย
อือ
อืม
อันน่ะบ่ของมาฝากนะ
เขามาฝากแน่ผู้ใหญ่ซื้อให้
เออ
ที่ว่าของมาฝาก ใส่หูนะเจาะอยู่บ่
บ่
คือบ่เจาะให้ลูก
เวียดเมื่ออาทิตย์นั้นเลย
เออเวียดเมืองประเทศ
อืม
ถ้าเวียดมาบ่ได้ซะเนาะ
ท้าเวียดด้วยแหละ
เจาะโลดนางเต็ม ตุ้มหูบ่ไกลลายหนึ่ง มีแต่คู่งามเห็นอยู่บ่
อืม
เจ้าก็ได้ใส่โลดบัดนี้ มือละคู่โลด บ่ใส่ซับเด้ คันเจ้าบ่เจาะหูก็บ่ได้ใส่ จำหูงามๆก็บ่ได้ใส่ เจาะโลดแบบมันจังสิบ่เจ็บ ใหญ่มากแล้วมันเจ็บ
เจ็บเลย
นี่คือนี่ไปเจาะเลยมันบ่หูเหมือเลย
มานี่
อ่ะ
ให้มันเป็นหยัง
โอ้ยบางคนก็จะเจาะตั้งแต่มันยังน้อยๆพูเขาก็แล้วเอาผายใส่เด้
อืม
ใหญ่มากเขาก็ใส่ดึงออกเขาใส่ตั้งบัดนี้ ตรงหู มันบ่ได้เจ็บนะมันยิงมันมีมันนั่นยิงเต็บเขาเต็บเขาแม่นบ่ ยิงมือพี่เชียงเด้
แม่ มันมีหัดเลือดลาด
อืม ให้มันเจาะให้โลดหน่อยๆท่านนี่นะ เจาะแล้วแล้วก็แล้ว
บ่ผิดอีบ่จอแต่น้อย
โอ้ยสิผิดพี่เชียงเด้ ทางบ้านแห่งบางคนเขาเกิดมาเดือนสองเดือนเขาก็เจาะนะ เหียดมาหาเลาะเจาะ ใส่ตุ้มหูให้มันจนมันใหญ่อย่างหน่อย เลือดตะวันน่ะก็เจาะจะน้อยๆนี่จะกลัวมันก็อยากเจาะมันก็อยากใส่ตามหูเลยอยากใส่อยู่บ่ตุ้มหู
มันมันอยากใช้แล้ว
ฮะ ฮะ
ให้อยากใส่แล้ว
ฮะอยากใส่จะพาไปเจาะโลดมันบ่ได้เจ็บ คุณน่ะ ทหารเริ่มมาทยอยเมื่อแล้ว มื้ออื่นเนี่ยบ่ได้บอกแล้วเนาะเต็มเบิด
แล้วมันมีสองบ้านให้เนาะ บ้านปากกล้วยก็มาเลือกอยู่นี่
จากบ้านเลือกอย่างนี้
แม่นว่าบ้านประกวยก็อยู่นี่ บ้านนนค่ายอยู่นี่บ่ บ้านประกวยก็จักแล้วบ้านไผบ้านมัน
ปากกล้วยเขาก็บ้านใหญ่เนาะ เขาว่าน่าสิมาพี่ดอก
อยู่บ้าน บ้านนนค่ายที่บ้านน้อยนี่เข้ามาพี่
เอออยู่นี่นะช่องบ้านบ่
บ้านนนค่ายนี่แหละ
นั่นแหละบ้านนี่ก็บ้านเจ้านี่เหรอ
โดย
เขาคิดว่าเจ้าไปเลือกบ้านใหญ่ได้
บ่ละบ้านน้อย
อืม นอนบ่ได้นี่นะ
นอน
เออมันคือนอนหลัดแรง
โอ้ยมันบ่ได้อยู่หาก็นอนนี่แหละ
อืม
มันจนปอกบักขามก็บ่ได้
ให้ไปหามะขามนะ
ผัวไปขึ้นแต่เมื่อวานนี่
อืม โลในได้เขาซื้อแนวนี้นะ
โลห้าพันนะ
เอาโลหาพันแห่งลดลง
อืม อืม เดี๋ยวมันนั่นแหละเนาะ มันแห้งลงนะ
ก็เดียวมะขามเริ่มเบิดนี่คือเริ่มเป็นราคา
เออ บ่แม่นแห้งลดลง
บ่
เออ
<coughs>
กลับกันแล้ว โลละห้าพัน
อืม
ไก่ไผ่ตัวแดงๆ
ไข่ยาแล้วนี่
อืมเรามาไว้ใหม่บ่
บ่ตั้งแต่หึง
แม่จะไม่ได้เห็นว่าไก่ตัว
ไก่ภูหั่น
ใช่
นี่ดิ
นี่นี่ แต่หึง
เออ เห็นแต่เฮิงอยู่ตัวนี้
ยัง ยังซองโตตัวหนึ่งนั้นหายไปจักไปไส
นึก
ไก่
บ่เห็น
ว่าไก่
แล้วนะ
เลย
นึกว่าไก่พัวนางแดงบ่แม่นติ
สำนี้
แม่น
ไก่หญ้าซะบ่นี่นะ
ไก่ย่า
ตัวที่ว่าหญ้ามาเปลี่ยนน่ะเด้ยังอยู่บ่
ยัง คนเขาเอามือให้อยู่บ้านแล้ว
ฮะเอามืออะไร
อืม
เขาเอามือให้อยู่เพื่อน
เออจะพอจะมาเห็นมันซะ เอาไปต้นนี้คือบ่เมื่อซะ
เขา นี่ค่อยให้มัน อยู่กับไก่คอย <laughs> มันมามีตะปูเด้โอ้โห
อืม ไปเอาลูกมัน
บ่มีตัวซ้ำ มีตัวซ้ำไก่แม่ให้
ต้องมีไก่ผู
เป็ดอาหารก็ไปแล้วตัวนั้น
เป็ดได้ไข่แล้วบ่มันเป็ดจะบอลอยู่ทาง
แม่น
มันดี มันคิดจะฆ่าตัวตายเลย
มันสิขวบหน้าหมูไปแล้ว
<laughs>
ตัวนั้นก็ไก่ย่าแล้วพวกน้ำเป็ด
อืม
ไปน้ำเป็ด
คือตานหางซะ
ยัง ยังตัวหนึ่งนั่นแหละตัวนั้นหายไปจักไปใช่ บ่เห็นเลย ก็ให้จับนะบ่จับเอามือให้หมด ให้เขาเลี้ยงเอง
จับมือให้หญ้าเบิดโลด
<laughs>
หัวนำบ่จับ หัวสิเลี้ยงให้
บ่ ให้เขาเลี้ยงเองจังน่ะหายไปจังน่ะกินว่ากินอีก
อืม
อืมยันมันหายมันเสียมาแล้วยันยาว่าว่าเอาไปเฮากิน
อืม อืมมันนั่นแหละก็ให้เอามือให้
เออก็เลยให้ตัดปัญหาคือแบบให้เอาเมื่อเลี้ยงเอง
อืมให้เอามือเลี้ยงเอง
จะได้มันเสียแล้วมันสิมีแนวว่าบ่
มันนี่มีแนววาวหั่นว่ากินแม่ละ
อืม แนวนี้เนาะ อยู่ กิน
ตัวผู้หันมันไม่ได้ไปใส่หันเอาไว้อยู่นี่
กินบ่กินแล้วเนาะ กินเฮาก็ว่ากินแล้วเว่า
บ่บ่ได้กินมัน
อืม เพราะเนี่ยมันเสีย
มันเสียก็
อย่ามันไปไกลหั่นแหละ
ใหญ่ซ้ำนี่แหละมันเสียบ่เห็นเลย
มัน มันไปไกลไปได้มาหมูหมากัดมัน อืม อืม บางอย่างก็จะมีดกเนาะ
อืม
ปลูกง่ายได้ปลูกบางอย่างเนี่ย
ง่าย เขาก็มัดงูกินมัด
บางอย่างนะ
เอ้า
มีส่วนค่ะ
มันกินได้ไหนใด มันต่ำใช่บ่
มันอันนั้นมันขาดมันเขตหมดแล้ว
มันน่าก็เป็น มันน่าก็ใหญ่
มันใหญ่ๆนั้นงัวกิน
อืม
บอกเบหังมักแล้ว ใบมัน
เป็นโสด
เจ้าก็นี่ได้บางอย่างนะไปหาปลูกแล้วคันหัวนะ เห็ดหัวแล้ว งามไปเสียบเสียบมันก็ติดแต่
ติด
สบายสิตาย
ต้นมังงิ้วนะ
เอ้ย มันบ่ได้ยากบักกว่าอีหยังเนี่ยมาเสียบไว้เลยมาพังมันติดเบิด เพราะมันปลูกง่าย อะไรทานแต่เมื่อยังบ่ได้เกาะยังบ่ได้ใส่อันสอบบ่
บ่ ยังทำ
ยังถามหมู่ ในใด
หมูอยู่ในเตา
เออ
ยังไม่ได้กวาดมัน
หากมันพอขวดแล้วบ่
ดู
ถ้าหายทีเดียวเนาะมันจังได้หลาย
เพื่อได้สาวซอบได้
มัน อืม
สองเทื่อ
มันยังคือจุดถิ่มเลยเนาะต่อตัวนี้ บอกว่าหลากมาแล้วมันมาจุดถิ่ม
จุดให้มัน อันนั้น
หืม
บ่ได้ดังไพ่ ไปต่อเอาอยู่พุ่น
เออ แนวนี้สิ
อืม <laughs>
ความคิด ก็ต้องมันต่อใหม่อันที่เอานี่
อืม
อยากดังไพ่หันต่อเอา
อืม
มาเดี๋ยวนี้บ่มาเสาะเลยเนาะ บ่ได้กินแต่หึง
เออมันบ่ค่อยได้กินใช่ไหมยังวะ
ก็เห็นรถนี่แล่นมาโลด เบิดสภาพแล้วหมูตัวนี้มันอยากกินข้าวมันเมื่อยอ่อนเมื่อยวอน
มันให้เห็นเองเรื่องอยู่บัดนี้
มันอยาก ทำหมดเลย
ห้ามเบิด นี่ได้ก็เลี้ยงหมูนี่แหละสาเหตุ ที่หาห้ำหาหยังกันเนี่ยกินกะลายอีกบัดนี้ กินบ่อิ่มมันก็แอวอีก
มันนอนนี่แหละมันไม่ได้ไปหากินอยู่ไส
เว้อ บ่
โอ้ยแต่มันสิไปหากินอยู่ไสเนาะ
ไปหาอยู่นองไปเลยน้ำ
กินอยู่ช่างอยู่หนอง
ดุดกินหอยกินทาง
แล้วคน
ยังมีอยู่บ่หอยในหนองก็ดิ
หอยจูบก็มีล่ะ
เออมันกินบ่หอยจูบนะ
โอ้ยให้มันมักหมูนี่
อืม
มันดุดนี่น้องสะฮะ
ก็มันเห็นมันก็ดุดอยู่นั่นแหละ อย่างแตกกุบกุบนั่นแหละ สวนก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไร
สวนใหม่นี่งามแต่มะเขือเลยเนาะเป็นดอกเลย
เอาเศร้าไว้ๆเด้อคำตาเอ้ย มันเป็นไข่เป็นไอดุเลยเด้อ เนี่ยอันแม่แหงที่ทักที่เตียอยู่ได้นี่ เบิ่ง หอยคอไว้ตอนแรกตอนแรก
โอเคพี่น้องเราจะไปจบคลิปไว้สำเร็จแล้วเนาะ ขอบคุณขอบคุณผู้ชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ผ่านมาก็ได้มาแหวนาง ไว้พอกันใหม่คลิปหนาเออเขาหดที่สวนเรียบร้อยเลย น่ะต้นกล้วย ต้นกล้วยเขาปลูกใหม่นะชิติดอยู่พี่น้องเลย ข้าวโพดมักถั่วนี่คือสิแบบ พ่วงนั่นแหละ ไปละพี่น้องสบายดี